อ่ะเรื่องใหญ่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วก็เป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากกรณีของคุณสมรักษ์คำสิงห์นะครับอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกของไทยนะครับปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะมีการพาสาววัยสิบเจ็ดเป็นสาวกาฬสินธุ์เนี่ยเข้าโรงแรมในจังหวัดขอนแก่นซึ่งปรากฏว่าคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะฮะเรื่องคดีความเพราะคนบอกว่าสิบเจ็ดเนี่ยยังไงก็ผิดแม้ว่าพี่สมรักยืนยันว่าไม่ได้มีการข่มขืนไม่ได้มีการล่วงละเมิดแต่อย่างใดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ทีนี้ครับคุณผู้ชม มันก็มีหลายเรื่องที่ต้องตามความคืบหน้ากันต่อ
ค่ะ
อ่ะเราเริ่มจากกรณีที่เกิดขึ้นนะหลังจากที่อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกคุณสมรักษ์คำสิงห์เนี่ยนะเจ้าของฉายาไม่ได้โม้เนี่ยถูกสาววัยสิบเจ็ดปีสาวกาฬสินธุ์เนี่ยนะฮะเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นในข้อหากระทำอนาจารเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับล่าสุดทีมข่าว MONONews ของเราได้กล้องวงจรปิดจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นจุดที่ดูฮะเป็นภาพที่คุณสมรักษ์คำสิงห์เนี่ยนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์มากับเยาวชนหญิงผู้เสียหายแล้วมีผู้ชายเนี่ยเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ส่วนเยาวชนหญิงผู้เสียหายเนี่ยนั่งกลางแล้วพี่สมรักเนี่ยนั่งซ้อนท้ายเข้ามาที่โรงแรมเกิดเหตุตอนตีสามสี่สิบเก้านาทีของวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาครับซึ่งหลักฐานนี้ก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเอาล่ะพี่สมรักกับน้องเขาเนี่ยมีการขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาที่โรงแรมที่เกิดเหตุซึ่งเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ฝ่ายสืบสวนได้มานะครับเพื่อจะนำมาใช้ประกอบสำนวนคดีครับทำให้เมื่อวานนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนเองก็มีการประสานสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำหนังสือเนี่ยส่งตัวผู้เสียหายก็คือน้องสิบเจ็ดเนี่ยไปตรวจร่างกายก่อนจะส่งผู้เสียหายเนี่ยซึ่งตอนนี้น้องเขาอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะครับผู้ชมยังถือว่าเป็นเยาวชนก็ให้ไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดขอนแก่นขณะเดียวกันคุณสมรักซึ่งขณะนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นวันนี้มีการออกหมายเรียกแล้วนะครับเข้าปากคำเนี่ยจะต้องมาพบกับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นวันนี้เจ้าตัวยืนยันเลยบอกว่าวันนี้จะมาพบพนักงานสอบสวนอย่างแน่นอน
อืม อืม
ดังนั้นวันนี้เชื่อว่านักข่าวที่สภ.เมืองขอนแก่นไปกันเพียบแน่นอนนะครับแต่ทีนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณนุ่นเล่าดีกว่าว่าแล้วตำรวจเขาว่ายังไงเพราะก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะทนายรณรงค์บอกว่าพี่สมรักไม่ได้ทำอะไรน้องเขาจริงแต่พี่สมรักความผิดมันสำเร็จแล้วความผิดมันเกิดแล้ว
อ๋อ ใช่ค่ะทางผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นบอกค่ะว่าส่วนคดีความเนี่ยณตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาคุณสมรักษ์นะคะต้องสอบปากคำทั้งผู้เสียหายและพยานแวดล้อมรวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งหมดก่อนเบื้องต้นเนี่ยที่สอบไปแล้วก็คือเพื่อนชายที่ไปรับตัวสาวสิบเจ็ดมาจากโรงแรมเนี่ยสอบไว้เป็นพยานแล้วแล้วเดี๋ยวจะเตรียมเรียกคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไปส่งทั้งคู่ที่โรงแรมมาให้ปากคำด้วยทีนี้ล่าสุดเนี่ยคุณต่วยเมื่อวานคุณสมรักมีอัดคลิปด้วยนี่นะคะยืนยันคำเดิมบอกหน้าอย่างผมเนี่ยนะจะไปข่มขืนใครไม่มีแน่นอนค่ะ
โอ้ยหน้าตาอย่างผมไม่จะไปข่มขืนคน ไม่ไม่มีข่มขืนใครครับ
ก็ ก็ถือว่าที่ที่
ก็ รอพิสูจน์กันนะครับ พิสูจน์กันว่า
ครับ
ว่าผมข่มขืนจริงไหมนะครับ ผมเนี่ย นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีข่มขืนใครแน่นอน
ครับครับแล้วแล้วเขาแล้วเข้ามายังไงเข้ามากับเราเองเหรอ
ผมก็ผมก็ไปเที่ยวของผมครับ แล้วก็น้องเขาก็มาเที่ยวของเขานะครับ แล้วน้องเขาก็มายืนกินอยู่โต๊ะผมนี่แหละ
อืมครับครับ
แล้วก็แล้วขากลับเขาก็กลับกลับพร้อมผม
ครับ
นะครับ
ที่ตรงนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนเขามาด้วยเอง
เขาก็มาของเขา
มาด้วยเอง
เอาละฮะแต่ว่าพี่สมรักประเด็นที่ทนายรณรงค์ก็ตั้งข้อสังเกตและรวมทั้งสิ่งที่พี่สมรักให้สัมภาษณ์ในตอนแรกอ่ะ น้องเขาสิบเจ็ด
อืม
อย่างไรเสียเนี่ยมันดูแล้วเนี่ยความผิดมันมีแน่ๆอันนี้พูดตรงๆนะคุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เรื่องพูดอยู่เลยบอกว่ายังไงเนี่ยข่าวเนี้ยมันกระทบน้องเบสแน่นอนเพราะน้องเบสเนี่ยอยู่ในวงการถูกไหมฮะ
ค่ะ ลูกสาวของคุณสมรักนะคะ
ถูกต้องฮะลูกสาวฮะน้องเบสรักวัฒนีคำสิงห์ก็มีการโพสต์ภาพล่าสุดเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะในอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่าที่สุดของหัวใจเบสก็มีแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกับสาวเบสเป็นจำนวนมาก